สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2564 โรงเรียนบ้านตำรุวิงประชาสงเคราะห์ โรงเรียนบ้านตำรุวิงประชาสงเคราะห์ ตั้งอยู่เลขที่ 134 หมู่ 1 ตำบลเขาน้อย อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ประจวบคีรีขันธ์ เขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ บริหารงานโดย นางบุษบา มณีวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตำรุวิงประชาสงเคราะห์ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 23 ท่าน ระดับชั้นอนุบาลจำนวน 3 ท่าน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 จำนวน 6 ท่าน ระดับประถมศึกษาปีที่ 4-6 จำนวน 4 ท่าน และระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 1-3 จำนวน 6 ท่าน นอกจากนี้ยังมีบุคลากรภายในโรงเรียนจำนวน 3 ท่าน โรงเรียนบ้านตำรุวิงประชาสงเคราะห์ มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 410 คน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านตำรุวิงประชาสงเคราะห์ เป็นโรงเรียนดีมีคุณภาพประจำตำบล เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ตั้งอยู่ในชุมชนที่แวดล้อมไปด้วย ทั้งโรงเรียนเอกชน และโรงเรียนรัฐบาล เป็นจำนวนมาก รองรับนักเรียนในเขตพื้นที่บริการ และนอกเขตพื้นที่บริการ ถือเป็นการท้าทายในการจัดการเรียนการสอน ให้เกิดอัตลักษณ์แก่ผู้เรียน ดังคำกล่าวอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ยิ้มง่าย ไหว้งาม นำไปสู่จุดมุ่งหมายของโรงเรียนที่บอกว่า เด็กตำรุ เด็กสี่วอ วิชาการล้ำนำสมัย วินัยเด่นสง่าเป็นราศี ว่ายน้ำการกีฬาแข็งแรงดี ว่ายงามประเพณีตามแบบไทย สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2564 ส่วนที่ 1 การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ ข้อที่ 1 มีการจัดบอร์ดหรือนิทรรศการเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ ในสถานศึกษาที่ชัดเจน ข้อที่ 2 มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยม 12 ประการในสถานศึกษาที่ชัดเจน ส่วนที่ 2 สถานศึกษาปลอดภัย ข้อที่ 1 มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษร และมีการประกาศนโยบายให้เห็นได้อย่างชัดเจน ข้อที่ 2 มีแผนงานและงบประมาณดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน ข้อที่ 3 มีบุคลากรผู้ดูแลและผิดชอบ ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน ข้อที่ 4 มีคณะทำงานหรือคณะกรรมการด้านความปลอดภัยของสถานศึกษาที่ชัดเจน ข้อที่ 5 มีกฎระเบียบหรือคู่มือ แนวทางว่าด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษาที่เหมาะสม ข้อที่ 6 บุคลากรทุกระดับ เช่น ผู้บริหาร ข้าราชการครู และลูกจ้าง ได้รับการอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษาตามแผนงานที่กำหนด ข้อที่ 7 มีการอบรมเกี่ยวกับการประถมพยาบาลเบื้องต้นแก่บุคลากรในสถานศึกษา ข้อที่ 8 มีโครงการหรือการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษาที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ ข้อที่ 9 มีการดูแลสำรวจหรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน รวมทั้งนำผลไปปรับปรุงแก้ไข ข้อที่ 10 มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องมือในสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและมีประสิทธิภาพ เช่น ฝาครอบใบมีดเครื่องตัดหญ้า ฝาครอบใบเลื่อย ฝาครอบสายพานหรืออุปกรณ์ช่างต่างๆ เป็นต้น ข้อที่ 11 มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ข้อที่ 12 มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น ถังดับเพลิง สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ รวมทั้งการตรวจสอบและการบำรุงรักษาระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยที่ชัดเจน ข้อที่ 13 มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน ข้อที่ 14 มีการฝึกอบรมการดับเพลิงเบื้องต้นในสถานศึกษา ข้อที่ 15 มีการฝึกซ้อมดับเพลิงและการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษาประจำปี ข้อที่ 16 มีการฝึกซ้อมตามข้อ 15 โดยให้หน่วยงานที่ได้รับการรับรองเป็นผู้ฝึกสอน ข้อที่ 17 มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์การประถมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษาพร้อมผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน ข้อที่ 18 มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อให้แก่บุคลากร และมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย หรือโรคอันเนื่องมาจากการทำงานในสถานศึกษา ข้อที่ 19 มีห้องส้วมและอ่างล้างมือสำหรับนักเรียนนักศึกษาแยกทั้งชายและหญิงอย่างเพียงพอ ข้อที่ 20 มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาดที่ล้างมือที่ถูกสุขลักษณะเพื่อให้บุคลากรได้ใช้ก่อนรับประทานอาหารหรือดื่มเครื่องดื่ม ข้อที่ 21 มีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักอย่างเหมาะสมและถูกสุขลักษณะที่ดี ข้อที่ 22 มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น ระบบแสงสว่าง ระบบระบายอากาศ ระบบความดังของเสียง เป็นต้น ข้อที่ 23 มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย ข้อที่ 24 มีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาจากคณะครู นักเรียน และมีการนำไปใช้ปรับปรุงแก้ไข ข้อที่ 25 มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และการวางแผนป้องกันที่เหมาะสม ข้อที่ 26 มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียน ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาในรูปแบบที่เหมาะสม ข้อที่ 27 มีหนังสือตำราหรือมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้า และการเรียนรู้ของบุคลากร ข้อที่ 28 มีมาตรการดูแลความปลอดภัยในการเดินทาง เช่น การจัดระบบจราจร การสวมหมวกกันน็อก หรือการดูแลยานพาหนะ การรับส่งใบอนุญาตการขับรถ สำหรับนักเรียน นักศึกษา ในสถานศึกษา ข้อที่ 29 มีการสร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชน ผู้ปกครอง หรือหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา และสุดท้ายข้อที่ 30 มีการจัดตั้งชมรม และการจัดตั้งคณะทำงาน หรือคณะกรรมการเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ผู้บริหารและคณะครูได้ใส่ใจและเล็งเห็นความสำคัญของโครงการต่างๆ เพื่อนำไปต่อยอดสู่การเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาปลอดภัยในครั้งนี้